สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับครูฟุกอีกครั้งนะครับในวิชาทัศนศิลป์นะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บทที่สามเหมือนเดิมเนาะมาอยู่ในข้อที่สองนะครับในเรื่องของวิธีการศึกษาความเป็นมาของผลงานศิลปะท้องถิ่นเนาะอ่าเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ยครูพูดถึงศิลปะท้องถิ่นไปแล้วนะครับว่าในแต่ละภูมิภาคหรือว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมีศิลปะท้องถิ่นอะไรบ้างเนาะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้หรือว่าภาคอีสานนะครับอ่าที่ครูพูดไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการศึกษาความเป็นมาของ ผลงานศิลปะท้องถิ่นกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคครับ เขาบอกว่านักเรียนควรศึกษาประวัติความเป็นมาของผลงานศิลปะท้องถิ่นเพื่อให้รับรู้ถึงคุณค่าของงานและช่วยอนุรักษ์ผลงานศิลปะท้องถิ่น เนื่องจากผลงานศิลปะท้องถิ่นเป็นสิ่งที่แสดงถึงความภาคภูมิใจ ของคนในท้องถิ่นนั้นๆ นักเรียนสามารถศึกษาความเป็นมาของงานศิลปะท้องถิ่นได้หลายวิธีดังนี้ อ่าอย่างแรกคือการชมนิทรรศการเนาะอ่าก็คือการไปร่วมงานนิทรรศการเพื่อชมผลงานเพื่อให้เกิดความชื่นชมและเห็นคุณค่าในผลงานที่ได้เห็น อ่าการชมนิทรรศการในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นในในลักษณะของพิพิธภัณฑ์เนาะถ้าเราเรียนเคยได้ยินก็คือจะมีพวกพิพิธภัณฑ์ศิลปะต่างๆเกิดขึ้นในประเทศไทยเนาะอย่างเช่นที่กรุงเทพเนี่ยเขาจะมีหอศิลป์ของประเทศไทยอยู่ก็คือจะมีพวก เอ่อผลงานของศิลปินที่มีชื่อเสียงต่างๆเนี่ยเขาจะมีการตั้งโชว์ภายในนั้นอ่าแล้วเปิดให้คนเนี่ย หรือว่าบุคคลสาธารณะเนี่ยสามารถซื้อตั๋วเข้าไปรับชมผลงานของอาอาจารย์ท่านนั้นหรือว่าศิลปินท่านนั้นได้อ่าก็คือ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยก็เหมือนว่าเป็นที่ที่ทำให้เอ่อผู้ที่เข้ามาเนี่ยได้ชื่นชมผลงานต่างๆเนาะได้สัมผัสถึง เอ่อ ความ น่าหลงใหลของรูปภาพที่ศิลปินหลายๆท่านวาดเนาะอ่าอันนี้ก็คือการชมนิทรรศการเนาะอ่าครับผม โอเคต่อไปอันที่สองครับคือการค้นคว้าครับอ่า ก็คือไปค้นคว้าหาข้อมูลเนาะจากแหล่งข้อมูลในชุมชนเช่นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นห้องสมุดชุมชนเป็นต้น เพื่อให้เกิดความรู้เพิ่มเติมอ่าอันนี้ก็คือการค้นคว้าเนาะการค้นคว้าถ้าพูดถึงการค้นคว้าศิลปะท้องถิ่นในภูมิภาคบ้านเราเนี่ยดูง่ายๆเลยคือการที่เราไปดูพวกของฝากเนาะของฝากหรือว่าเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะของเครื่องไม้เครื่องจักสานหรือว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกเครื่องไม้เครื่องมือจักสานเนาะที่เขาทำกันเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นศิลปะท้องถิ่นเหมือนกันเนาะที่เราสามารถค้นคว้าได้จากอ่าการไปสำรวจรอบๆบริเวณบริเวณในบริเวณเอ่อจังหวัดหรือว่าบริเวณอำเภอของเราเนาะอ่าอันนี้คือการค้นคว้านะครับ อ่าโอเคนะครับต่อไปอ่านข้อมูลครับอ่าอ่านข้อมูลคืออ่านอ่านป้ายแสดงข้อมูลเพื่อให้ทราบถึงข้อมูลในการแสดงผลงานชิ้นต่างๆก่อนเข้าชม อ่าอันนี้คือในบางผลงานนะครับของ ศิลปินในแต่ละท่านเนี่ยอาจจะมีการอ้างอิงอ้างอิงเนื้อเรื่องอ้างอิงเหตุการณ์สำคัญสำคัญในประวัติศาสตร์หรือว่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญในวรรณคดีไทยอ่าโดยที่เขาเนี่ยจะมีการอ้างอิงเหตุการณ์นั้นมาแล้วก็วาดมาเป็นฉากฉากหนึ่งลงในกระดาษของเขาอ่าซึ่งถ้าเราอ่านข้อมูลที่เขาระบุมาให้เราเนี่ยเราก็อาจจะเข้าใจในผลงานของเขามากขึ้นเนาะว่า เป็นยังไงในส่วนของศิลปะท้องถิ่นเนี่ยก็คือ เราอาจจะหาข้ออาอาจจะหาข้อมูลจากป้ายข้างทางหรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะว่ามีการบอก ถึงศิลปะท้องถิ่นอะไรบ้างหรือว่ามี หรือว่าเราอาจจะสืบค้นจากเว็บไซต์ก็ได้อะในเว็บไซต์ของทาง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยก็อาจจะมีการปักข้อมูลแนะนำอะไรไว้บ้างเนาะแบบแบบเกี่ยวกับการ เอ่อเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีหรือว่าศิลปะท้องถิ่น ของจังหวัดเราอะไรเงี้ยอ่าเราก็สามารถไปอ่านข้อมูลจากภายในเว็บไซต์นั้นได้เนาะอ่า ต่อไปนะครับ อ่าต่อไปคือการสัมภาษณ์นะครับอ่าสัมภาษณ์สัมภาษณ์ศิลปินโดยตรงถึงประวัติความเป็นมาของผลงานศิลปะชิ้นนั้นเพื่อให้รู้จุดประสงค์ความเป็นมาและแรงบันดาลใจของผู้สร้างงานอ่าอันนี้คือการเป็นการไปเผชิญหน้ากับหรือว่าไปไปเจอตัวของผู้สร้างสรรค์ศิลปผู้สร้างสรรค์ผลงานเลยเนาะก็คือมันเป็นการสัมภาษณ์หรือว่าเป็นการถามตอบคำถามกันเนาะระหว่างผู้เอ่อผู้ผู้ให้ผู้สัมภาษณ์กับผู้ถูกสัมภาษณ์เนาะอ่า ซึ่งการที่เราไปเจอศิลปินโดยตรงอย่างเงี้ยเราจะได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของผลงานด้วยแล้วก็เราจะได้รู้ด้วยเนาะว่า เอ่อมีที่มาที่ไปยังไงเนาะอ่าการสัมภาษณ์เนี่ยถือว่าเป็นเอ่อวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับครูเท่าที่คิดมาได้เนาะอ่าแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของศิลปะท้องถิ่นเนี่ยการสัมภาษณ์เนี่ยเราอาจจะเริ่มจากการที่ถามจากคนรอบตัวเราก่อนอ่าเช่นคุณพ่อคุณแม่เนาะว่าเอ่อของชิ้นนั้นหรือว่าของชิ้นหรือว่าเอ่อศิลปะหรือว่าพวกของฝากที่เราเคยเคยพบเห็นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงเนาะอ่าคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยก็อาจจะรู้ก็ได้ว่าเอ่อของชิ้นนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงจากบรรพบุรุษเนาะจากเอ่อคุณปู่คุณย่าที่เคยเล่าให้ฟังเนาะอ่าถ้าเราลองถามดูเนี่ยเราเราก็อาจจะมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็ถ้าในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้เนาะไม่รู้เนาะเราก็อาจจะสอบถามจากคนที่เขาขายของ ที่เป็นเอ่อพวกขนมศิลปะท้องถิ่นของเราเนาะหรือว่าขายพวกเครื่องจักสานอะไรเงี้ยอ่าพวกเขาอาจจะรู้ที่มาที่ไปมากกว่าเราเนาะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำ ผลิตภัณฑ์นั้นขึ้นมาอ่าเราก็อาจจะได้ข้อมูลมากกว่า นะครับอ่าอันนี้ก็คือการสัมภาษณ์เนาะ ต่อไปครับทัศนศึกษาครับอ่าไปทัศนศึกษาชมพิพิธภัณฑ์นะครับแสดงผลงานศิลปะ ของท้องถิ่นแล้วจดบันทึกรายละเอียดประวัติความเป็นมาของผลงานศิลปะชิ้นนั้นเพื่อเป็นหลักฐานในการศึกษาค้นคว้าอ่า อันนี้ก็คือการไปนอกสถานที่เนาะเพื่อไปเยี่ยมชมผลงานต่างๆเนาะแล้วก็เป็นการเก็บข้อมูลไปในตัวด้วย อ่าอันนี้ก็อาจจะเป็นในลักษณะของครูอาจจะให้โครงงานเราไปทำ อ่าแล้วเราก็ไปหาตามแถวบ้านเราเนาะอาจจะไปถามคุณพ่อคุณแม่เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้อ่าก็คือไปถามคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อาจจะมีการจัดทำเป็น เอ่อโครงงานมาให้ครูแบบมีการสอบถามคนรอบบ้านคนในบ้านอ่าคนที่ทำ ผลงานอะไรเงี้ยอ่าหรือว่าเราอาจจะสืบค้นจากเว็บไซต์อ่าอะไรก็ได้ทัศนศึกษาเนี่ยมันสามารถทำได้หลายอย่างเนาะ คือเราสามารถเราสามารถทำ ได้แบบหลายแขนงมากเลยแล้วแต่เราเลยเนาะอ่าอันนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือการศึกษาความเป็นมาของงานศิลปะทั้งห้าข้อเนาะ อ่าก็มีชมนิทรรศการค้นคว้าอ่านข้อมูล สัมภาษณ์แล้วก็ทัศนศึกษาเนาะอ่านี่ก็คือห้าวิธีการที่ เขาใช้นะครับอ่าต่อไปนะครับ ตัวอย่างเนาะ บอกว่าตัวอย่างนะครับผลงานศิลปะท้องถิ่น ต้นกำเนิดโอ่งมังกรสมัยก่อนนั้นโอ่งที่ใช้กักเก็บน้ำชั้นดีต้องนำเข้ามาจากประเทศจีนเพราะเป็นแหล่งทำเครื่องปั้นดินเผาแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศก็เป็นไปอย่างยากลำบากรวมถึงโอ่งด้วยจึงจำเป็นต้องผลิตใช้กันเองภายในประเทศ โดยจุดเริ่มต้นของการทำโอ่งขายในจังหวัดราชบุรีมาจากสองสหายชาวจีนที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในสยามประเทศ จนได้มาพบแหล่งดินที่ราชบุรีและเห็นว่าเป็นดินดีสีแดงสามารถใช้ปั้นโอ่งได้จึงลงทุนร่วมหุ้นกันก่อตั้งโรงงานทำโอ่งขนาดเล็กในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก การทำโอ่งในยุคแรกๆจะเป็นโอ่งไม่มีลวดลายเรียกว่าโอ่งเลี่ยน แต่ต่อมามีการวาดลวดลายโดยใช้ดินขาวจากเมืองจีนและภายหลังสามารถหาดินขาวทดแทนได้ที่จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดสุราษฎร์ธานี สำหรับลวดลายที่วาดบนตัวโอ่งมักจะมีเป็นลายมังกรตามความเชื่อของคนจีน ที่ถือว่ามังกรเป็นสัตว์ชั้นสูงและเป็นมงคล จึงมีการเขียนรูปมังกรบนตัวโอ่งออกจำหน่ายและได้รับความนิยมจนกลายเป็นสัญลักษณ์โอ่งมังกร ลวดลายของโอ่งมังกรมีหลายแบบโดยทั่วไปมังกรจะมีเพียงสามเล็บหรือสี่เล็บแต่ถ้าเป็นมังกรสัญลักษณ์ชั้นสูงของกษัตริย์หรือฮ่องเต้จะมีห้าเล็บ ซึ่งตามความเชื่อของจีนนั้นแบ่งมังกรออกเป็นสามชนิดคือ หนึ่ง หลงเป็นพวกที่มีอำนาจมากที่สุดอยู่บนฟ้า สอง หลีเป็นพวกไม่มีเขาชอบอยู่ในมหาสมุทร สาม เจียวเป็นพวกมีเกล็ดอยู่ตามแม่น้ำคลองหรือถ้ำอ่าอันนี้ก็คือ การสืบค้นเนาะตัวอย่างการสืบค้นผลงานศิลปะท้องถิ่นเนาะเขายกตัวอย่างของราชบุรีมาเนาะเป็นโอ่งราชบุรีก็คือเห็นไหมจะมีการเล่าเรื่องถึงประวัติความเป็นมา ว่าใครเป็นคนนำเข้ามาใครเป็นคนคิดค้นแล้วก็เขามีความเชื่อ ว่าลวดลายเนี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไงเนาะอ่าอันนี้ก็คือถือว่าเป็นการสืบค้นที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวอ่านะครับผม โอเคต่อไปเราไปดูต่อเนาะอีกอันหนึ่งก็คือ ในส่วนของ ร่มบ่อสร้างอ่าร่มบ่อสร้างนะครับเป็นผลงานศิลปะท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงอย่างหนึ่ง ของท้องถิ่นภาคเหนือผลิตที่บ้านบ่อสร้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นที่มาของชื่อร่มบ่อสร้างนั่นเอง ความเป็นมาของร่มบ่อสร้างนั้นมีเรื่องเล่ากันว่าในสมัยก่อนมีพระธุดงค์มาปักกลดที่ตำบลบ่อสร้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ เกิดลมพัดกลดซึ่งเป็นร่มขนาดใหญ่ของพระธุดงค์องค์นั้นเสียหาย นายเผือกซึ่งเป็นชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นได้ซ่อมให้แล้วเกิดความคิดดัดแปลงกลดเป็นร่มคันเล็กเพื่อให้พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก การทำร่มบ่อสร้างสมัยแรกมีเพียงแบบเดียวคือการทำร่มจากไม้ไผ่หุ้มด้วยกระดาษสา ซึ่งกระดาษสาผลิตมาจากเปลือกของต้นสาที่มีอยู่ทั่วไปในภาคเหนือ ในปัจจุบันมีการเลือกใช้วัสดุเป็นสามประเภท คือ ผ้าฝ้าย ผ้าแพร และกระดาษสา ส่วนลวดลายบนร่มนั้นแต่เดิมไม่มีลวดลาย ต่อมาได้มีวิวัฒนาการเขียนลวดลาย บนร่มและทาสีพื้นเป็นสีต่างๆ เพิ่มความสวยงามมากขึ้น ปัจจุบันชาวบ้านบ้านบ่อสร้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ยังคงอนุรักษ์การทำร่มบ่อสร้างอยู่ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะท้องถิ่นและเผยแพร่ผลงานให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวด้วย อ่า อันนี้ก็คือที่มาที่ไปของร่มบ่อสร้างอันนี้นะครับ อ่า เห็นไหมน่าสนใจมากเลยเนาะ อ่า โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปเดี๋ยวครูขอสั่งงานหน่อยเนาะ อ่า ในส่วนของ อ่า สักครู่นะครับ อ่า อ่าครูขอสั่งงานหน่อยนะครับ อ่า ในส่วนของ หน้าที่ ครูดูก่อนนะ คราวที่แล้วเนี่ยเราทำหน้าที่นี้ไปเนาะ หน้าที่ยี่สิบห้านะครับ อ่า เดี๋ยวรอบนี้ครูจะขอสั่งงานทำหน้าที่ อ่า หน้านี้ก็ได้เนาะ หน้านี้ก็ได้ อ่า หน้าที่ยี่สิบแปดนะครับ เนื่องจากว่า อ่า อันนี้มันเป็นงานปั้นดินน้ำมันแบบนูนสูงเนาะ แต่เนื่องจากว่าเราตอนเนี้ย ยังไม่ได้มีโอกาสออกไป ข้างนอกบ้านเนาะ ครูก็เลยจะให้เราเนี่ยทำการระบายสีแทนเนาะ ทำการระบายสี ระบายสีลงบน เอ่อ หน้าที่ยี่สิบแปดเลยเนาะ แทนการใช้ดินน้ำมันในการปั้นเนาะ เพราะว่าบ้านบางคนเนี่ยอาจจะไม่ เอ่อ สะดวกในการหาดินน้ำมันมาทำเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นครูจะให้เราทำโดยการระบายสีเอาเนาะ แล้วแต่เราเลยนะครับ ว่าจะตกแต่งยังไงเนาะ ในหน้าที่ยี่สิบห้า เอ้ย หน้าที่ยี่สิบแปดนะครับ หน้าที่ยี่สิบแปด อ่า วันนี้ครูก็มีงานสั่งเพียงเท่านี้นะครับ ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ